สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Camry มือสอง แอคคอร์ด มือสองนะครับกับผมนะครับบีมเพชรยนต์นะครับผู้การฝ่ายขายประจำบริษัทเพชรยนต์นะครับสำหรับคันนี้นะฮะใครที่รอคอยอยู่นะฮะสำหรับโฉมนี้นะ Minor Change โฉมสุดท้ายนะครับ Toyota Camry สองจุดห้า จี ปี สองพันสิบเจ็ด นะฮะ สิบเจ็ด สุดท้ายแล้วนะพี่นะนะครับตัวนี้เอกลักษณ์เลยนะหนึ่งคือนี่ฮะอย่างที่เห็นนะครับล้อขนาด สิบเจ็ด นิ้วนะฮะแล้วก็เครื่องยนต์ สองจุดห้า นะ หนึ่งร้อยแปดสิบเอ็ด แรงม้านะครับคันนี้ได้เป็นรถหน่วยงานรถผู้บริหารด้วยนะครับต้องขออภัยนะผมถ่ายในช่วง ห้าโมงครึ่งนะฮะแสงแดดส้มๆนะฮะกระทบกับตัวรถอยู่เลยนะฮะผมไม่รอแล้วนะเพราะผมต้องรีบลงให้ทันค่ำคืนนี้นะฮะใครกำลังมองหาอยู่นะสำหรับคันนี้นะครับนะฮะล้างอย่างเดียวนะฮะคันนี้นะครับภายนงภายนอกนะฮะยังไม่ได้ทำความสะอาดนะนะครับล้างข้างนอกอย่างเดียวนะครับยังไม่ได้ทำความสะอาดแบบหนักหน่วงนะนะครับด้านหน้าเซ็นเซอร์สองจุดนะด้านหลังสี่จุดนะครับผมนะฮะป้ายทะเบียนสามเจ็ดขอคืนนะลูกค้าเก่าขอคืนนะพี่นะนะครับนี่ได้แสงสีส้มก็สวยไปอีกแบบนึงนะนะครับรถหน่วยงานปลดประจำการนะครับเลขไมล์แสนสามพี่คันนี้นะครับนะฮะเบาะส้มนะครับนะตกแต่งลายไม้เคปล่านะครับกล้องถอยจอทัชนะแล้วก็ตัวเครื่องเสียงเป็นของ เจ บี แอล นะครับให้มาสุดจริงๆสำหรับตัว สองจุดห้า นะครับท็อปกว่านี้จะเป็นตัวไฮบริดนะพี่นะนะครับท็อปกว่านี้จะเป็นตัวไฮบริดแล้วก็ในโฉมนี้เนี่ยลูกเล่นอีกตัวหนึ่งที่เป็นตัวชุดแต่งนะก็ตัวเขาเรียกว่าตัว Extremo นะครับอยู่ในเครื่อง สองจุดศูนย์ นะครับส่วนตัวนี้ผมว่าเป็น Limited Edition อีกหนึ่งรุ่นนะสำหรับตัว สองจุดห้า จี นะไฟหน้าโปรเจคเตอร์ Daytime Running Light สี่ เม็ดนะครับแล้วก็ไฟสูงนะไฟตัดหมอกมีมาให้นะครับโฉมนี้สวยจริงๆพี่นะครับหนึ่งร้อยแปดสิบเอ็ดแรงม้านะครับใครหาโฉมนี้อยู่นะสอบถามมันเข้ามาเยอะเหมือนกันนะครับให้ไวนะพี่นะนะครับรถหน่วยงานปลดประจำการเลขไมล์แสนสามราคานะออกห้างตอนนั้นรู้สึกจะประมาณล้านห้าล้านหกผมจำราคาแน่นอนไม่ได้นะนะครับพี่ยนต์ขายอยู่ที่ราคาฟังดีๆนะพี่นะ ห้าแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ ห้าแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทสนใจทักกันเข้ามาได้เลยพี่เบอร์ผมนะฮะอยู่มุมซ้ายบนนะฮะ ศูนย์ เก้า สาม สอง หก เก้า เก้า แปด เก้า แปด นะครับคันนี้มีเอกลักษณ์แน่นอนนะโดดเด่นนะเป็นของตัวเองอยู่แล้วนะครับผมนะสวยจริงไปครับไปดูรายละเอียดของตัวภายในตัวรถกันเลย มาต่อกันในส่วนของภายในคันนี้นะครับโดดเด่นมากเลยด้วยนะคันนี้นะฮะเราเรียกกันว่าเบาะสีส้มนะเบาะส้มนะครับนะฮะโฉมเบาะส้มนะครับคันนี้นะครับเบาะปรับไฟฟ้าด้วยนะครับแล้วก็เลื่อนหน้าเลื่อนหลังเลื่อนขึ้นเลื่อนลงปรับพนักพิงแล้วก็ด้านหลังนะครับแปดทิศทางนะพี่นะนะครับหนึ่งแสนสามหมื่นโลพี่นะฮะเดี๋ยวซ่อมแซมให้นะปีกเบาะมีล้มนิดหน่อยนะครับนะปีกเบาะมีล้มนิดหน่อยนี่คือสภาพแรกเข้านะครับผมต้องแจ้งอย่างนี้เลยนะฮะแต่ไม่มีขาดนะครับเบาะตัวนี้เนี่ย ใครที่กำลังมองหาเบาะที่แบบนุ่มๆเหมือนนั่งโซฟาอยู่บ้านอ่ะนะครับคันนี้เลยพี่นะถูกถูกต้องตามอัตลักษณ์เลยตอบโจทย์แน่นอนนะครับ กุญแจเป็นแบบนี้นะครับนะเป็น keyless นะครับแล้วก็มี wireless charger มาให้กุญแจต้องบอกก่อนว่ามีดอกเดียวนะครับนะไม่มีสำรองนะฮะแล้วก็ชุดแต่งนี้นะนะครับ ลายไม้ Kevlar นะครับผมจะเรียกอย่างนี้นะฮะหรือบางคนก็เรียก Kevwood นะ Kevwood นะ นี่นะ เอ่อ เกียร์หัวเกียร์สวยๆนะครับแล้วก็เชื่อมต่อเรื่องของการชาร์จต่างๆในสมัยนั้นนะครับเป็น wireless เป็นก็เรียกตัวนี้นะเป็นเอ่อ power outlet นะครับแหมนึกตั้งนานนะ ยู เอส บี เอ ยู เอ็กซ์ นะครับแอร์แยกซ้ายขวาแล้วก็ปุ่มกดนี่นะที่เป็น ม่านด้านหลังนะครับนะผมว่าเดี๋ยวทำความสะอาดเพิ่มเติมขึ้นมาก็ผมว่าสวยเลยตัวนี้ใส่ เอ่อใส่แก้วเยติได้นะนะครับใหญ่อยู่นะครับพวงมาลัยเดี๋ยวซ่อมให้ใหม่พี่ นะครับพวงมาลัยเดี๋ยวซ่อมแซมให้ใหม่นะครับดูความเดิมของตัวรถแล้วกันนะนะครับพวงมาลัยสวยๆนะด้านบนสวยนะเป็นหุ้มเป็นคาร์บอน Kevlar เหมือนกันนะครับตกแต่งคาร์บอน Kevlar ด้านบนเป็น soft touch แผงประตูด้านหน้าสวยอยู่นะนะครับไม่มีขูดขีดที่เป็นแบบรอยหนักหน่วงนะนะครับลูกค้าเก่าค่อนข้างใช้งานเลยเอ่อได้ปกตินะครับกระจกเดิมโตต้านะครับ นะนี่ ตรงนี้ คาร์บอน Kevlar นะครับกระจกลงออโต้ทั้งสี่บานนะฮะพับกระจกไฟฟ้าเป่ากระจกไฟฟ้านะครับแล้วก็ central lock นะฮะมี memory seat มาให้แล้วนะสำหรับตัว สองจุดห้า นะครับแผงประตูด้านข้างนะครับนี่ซีลกาวในน้ำฝานะนะครับยางเสียงแน่นๆนะครับแล้วก็จุดเชื่อมต่อสีสวยนะฮะ คันนี้ ต้องบอกว่ามีเก็บรายละเอียดของตัวสีมาให้ก่อนหน้านี้แล้วนะสำหรับเจ้าของเดิมนะครับจุดขึ้นลงนะฮะกับบันไดนะครับผมแล้วก็ตัว scuff plate นะฮะผ่านการใช้งานมาบ้างนะครับ แสนสามพี่นะดูแบนเบรกนะครับด้านในมีไฟส่องสว่างให้นะครับนะพยางรองพื้นเดิมๆนะมาเดี๋ยวสตาร์ทเครื่องกันให้ชมเลย นะครับตัวนี้เป็น push start นะ หนึ่งสองสามครับไปครับ นี่นะแบตเตอรี่ผมดูแล้วนะแบตเตอรี่ของปียี่สิบสองนะผมเดี๋ยวผม test อีกทีนะถ้าเอ่อรู้สึกมันไฟมันอ่อนนะเดี๋ยวจัดการเปลี่ยนให้ครับผมนะฮะอันนี้ผมไฟที่โชว์อยู่นะครับผมเปิดเอ่อเปิดประตูอยู่นะครับ นะเปิดประตูอยู่นี่นะดับแล้วนะฮะ เลขไมล์ที่ปรากฏนะฮะหนึ่งแสนสามหมื่นหนึ่งพันเจ็ดร้อยสิบสามโลนะวันนี้นะครับ นะฮะ นี่นะฮะในเรื่องของระบบความปลอดภัยนะครับสมัยนั้นนะปีสิบเจ็ดจะเป็นปุ่มกดแบบนี้นะนะครับนี่ blind spot monitor นะครับเป็นปุ่มกดนะแล้วก็เซ็นเซอร์รอบคันนะเป็นปุ่มกดนะฮะแล้วก็ traction control นะปรับกระจกไฟฟ้าปรับกระจกไฟฟ้าอยู่นี่หมดเลยนะฮะพวงมาลัย multifunction นะครับนะปรับตัวนี้เป็น cruise control นะครับ นะโทรสายรับสายได้นะฮะ นี่ นะก็ถือว่าโอเคอยู่นะเปิดแอร์หน่อย นะครับแอร์แยกซ้ายขวาเป็นดิจิตอลนะครับปรับ auto ได้นะครับแล้วก็โหมดการส่องของแอร์อยู่ตรงนี้หมดเลย นะครับนี่ ถือว่าสัญลักษณ์เข้าใจง่าย นะปรับแยกซ้ายขวาได้ปรับอุณหภูมิได้เครื่องเสียงเป็น เจ บี แอล ครับ นะ เจ บี แอล ลำโพงใต้กระจกบังลมหน้านะครับเป็น เจ บี แอล หมดเลยนะฮะแล้วก็ตรงนี้ด้านหลังก็ เจ บี แอล หมดเลยนะครับกระจกมองหลังตัดแสงออโต้ครับนะมีบันทึกกล้องหน้าให้ด้วยรู้สึกนะ นะครับไม่แน่ใจนะตรงนี้ผมเดี๋ยวผมดูอีกทีดูให้อีกทีนะครับเอ่อฝั่งนี้ ต้องมีไฟนะพี่นะนะครับแต่ไฟไม่ติดนะครับเดี๋ยวดูให้อีกทีหนึ่งนะครับต้องมีไฟ ไฟฝั่งนี้นะฮะไม่ติดนะครับเดี๋ยวดูให้อีกทีหนึ่งนะครับแล้วก็ที่ใส่แว่นนะครับ ฝั่งนี้นะฮะมีกระจกนะฮะต้องมีไฟด้วยนะครับไฟไม่ติดนะเดี๋ยวแจ้งเดี๋ยวทำการแก้ไขซ่อมแซมอีกทีหนึ่งนะผมต้องบอกว่าเป็นการรีวิวรถเข้าใหม่นะพี่นะนะครับเอกสาร นะมีพร้อม นะแอร์แบ็กเจ็ดใบพี่นะตกแต่งลายไม้ Kevlar แล้วก็เบาะฝั่งนี้พี่ดูนะ สามารถปรับเบาะได้จากด้านหลังเหมือนกันนะครับนะตัวนี้เป็นตัวพื้นฐานที่ ทำกันมาตั้งแต่สมัยปีสิบห้ากันเลยทีเดียวนะสิบห้า สิบสี่ สิบห้าสมัยนั้นนะครับแล้วก็ ในในการปรับเบาะด้านหลังนะนะครับในการปรับเบาะด้านหลังนะครับพวงมาลัยแย่นิดนึงนะพี่นะต้องบอกใช้คำนี้เลยเดี๋ยวหุ้มให้ใหม่นะครับผมนะฮะแล้วก็อะไรตัวคาร์บอน Kevlar นะครับมาประมาณนี้สำหรับคันนี้นะฮะมี wireless charger บอกยังเมื่อกี้น่าจะบอกแล้วนะตัวนี้นะ wireless charger อยู่นี่นะครับผมทดลองแล้วนะตรงนี้นะครับ นี่โทรศัพท์ใช้ได้อยู่นะฮะวางโทรศัพท์ไปก็ชาร์จติดอยู่นะฮะเป็นของ iPhone เป็นของ Samsung นะหรือว่าของรุ่นอื่นที่เป็น Android ที่รองรับการชาร์จแบบไร้สายนะครับ ด้านหลังนี่นะ เบาะด้านหลังนะนะครับ เดี๋ยวต้องทำความสะอาดเพิ่มเติมนะครับพี่นะฮะ เบาะตัวนี้เนี่ยในชุดนี้เนี่ยจะฟูๆหน่อยนะฮะจะฟูๆหน่อย นะฮะ ฟูๆนั่งสบายนะพี่นะตลอดการเดินทางแล้วก็กว้างด้วยนะครับพื้นที่ legroom เหลือๆนะ ตรงนี้มีแอร์ให้นะครับนะไฟไม่แน่ใจนะไม่ติดเดี๋ยวไล่ระบบอีกทีนึงนะครับแล้วก็แผงประตูด้านหลังนะสวยๆมีม่านให้ นะครับ อ่ะเดี๋ยว test กล้องถอยกันหน่อยนะเมื่อกี้ลืม test นะครับผมมา หนึ่ง สอง สามครับ ปึ๊บอ่ะชัดเจนอยู่นะครับกล้องถอยติดนะครับผมนะแล้วก็ม่านหลังไฟฟ้าลงให้แล้วนะนะครับอ่ะเดี๋ยวผมกลับไปที่เกียร์ P ปึ๊บม่านหลังก็จะขึ้นให้ปกตินะครับ นี่นะเราก็สามารถปรับเป็น manual ตรงนี้ได้นะครับสำหรับม่านนะนะครับอ่ะผมกดเลยนะปึ๊บหนึ่งกดปึ๊บ นี่ลงให้ปกตินะนะครับโดยที่เราไม่ต้องเข้าเกียร์ถอยก็ได้นะครับโอเคเดี๋ยวไปดูกันต่อนะฮะมา เดี๋ยวผมเปิดไฟเปิดห้องเครื่องไว้รอเลยดีกว่า ตัวนี้เป็นเครื่อง สอง เอ อาร์ นะครับหนึ่งร้อยแปดสิบเอ็ดแรงม้าพี่นะ โอ้โหแรงเหลือๆนะนะครับ แรงเหลือๆเลยใครอยากได้เหยียบมาเลยทีเดียวนะคันนี้นะโดนสวนกลับแน่นอนนะหนึ่งร้อยแปดสิบเอ็ดแรงม้าพี่นะครับ ล้อแม็กสำหรับตัว สองจุดห้า ผมว่าเขาสร้างเอกลักษณ์มาตั้งแต่ ในสมัยที่เป็นปี สองพัน โฉมเนี่ยสมโฉมปี สิบหก สิบเจ็ด สิบแปด นะ สิบแปด ต้นปีนะครับนี่ เขาจะไม่เหมือนใครนะ นะไม่เหมือน สองจุดศูนย์ คือแยกมาเลย แต่พอมาเป็นปีเอ่อสิบเก้า ยี่สิบ นะฮะสิบแปด สิบเก้า ยี่สิบโฉมที่เป็นโจนิวนะตัว สองจุดห้า ก็มีล้อแม็กที่เป็นเอกลักษณ์นะฮะเป็นส่วนตัวอีก นะฮะก็ผมว่าเขาเขาสร้างเอกลักษณ์มาตั้งแต่ตั้งแต่สมัยยุคปี สองพัน สิบ สิบห้า สิบหก แล้ว นะครับอ่ะเดี๋ยวเปิดฝาท้ายหน่อยปุ๊บ มา ด้านท้ายนะครับ นี่นะฮะ ผ่านการผมว่าผ่านการทำสีมาบ้างนะนะครับผ่านการทำสีมาบ้างนะครับโคมไฟ นี่ไทโคอิโตอยู่ นะครับสภาพเดิมนะฮะ ด้านท้ายด้านท้ายเดิมนะเพียงแต่ว่ามีการเก็บสีเก็บอะไรมาบ้างนะครับตามลักษณะของรถใช้งานนะครับแต่ไม่มีชนนะนะครับนะ เอ่อรางน้ำสีสวยพี่นะครับรูปไปไม่มีสัก โคมไฟเดิมนะที่เป็นของไทโคอิโตนะครับ นะจุดขึ้นลงต่างๆนะครับอยู่ในสภาพสวย โอ้โหสวยเลยพี่อย่างนี้ยังสวยเลยนะยังสวยเลยนะครับ นี่ น็อตฝาท้ายดูหน่อยนะครับ น็อตฝาท้ายไม่มีขยับนะเห็นไหม นะครับเห็นไหมเอ่ยนี่ ปึ๊บเนี่ยเห็นไหมนะฮะไม่มีขยับนะไม่เคยถอดนะครับ อาจจะมีการเก็บสีมาบ้างนะนะครับด้านหลังเป็นล้อแม็ก นะครับ ปึ๊บอ่ะเปิดปึ๊บ นี่อุปกรณ์ช่วยเหลือพื้นฐานนะครับนี่ล้อแม็กลายเดียวกันหมดเลยนะ สองจุดห้า นะครับผมบล็อกขันล้อ นะครับแม่แรง นะไม้ขันล้อแล้วก็ หูลาก นะครับอยู่ในชุดเดียวกันเลย นะด้านหลังค่อนข้างกว้างนะครับสำหรับตัวนี้ นะฮะคุ้มนะพี่นะผมว่าคุ้มนะ นะห้าแสนเก้าหมื่นเก้าพันบาท นะครับ เบาะฝั่งนี้พี่ดูนะ เนี่ยสภาพสวยนะครับ ไม่ไม่มียับนะนะครับไม่ยับนะพี่ดูนะนะเดี๋ยวความสะอาดเพิ่มเติมนะครับทำความสะอาดเพิ่มเติมเอ่อม่าน นะครับกระจกเดิมโตต้า นะครับแผ่นเพจ นี่ ผลิต ออกัสนะครับ ปีสองพันสิบเจ็ดนะรหัสเลขตัวถังเลขเครื่องนะเลขเครื่อง สอง เอ อาร์ ครับผม นะแต่ลักตัวมกแท้ยังอยู่นะครับเบาะปรับไฟฟ้าฝั่งฝั่งซ้ายนะครับไม่มีตัวด้านหลังอย่างเดียวนอกนั้นมีให้หกทิศทางนะ นะครับผมว่าเรียบร้อยอยู่ โดยรวมสวยนะครับเดี๋ยวทำความสะอาดเพิ่มเติมแค่นั้นเองนะครับกระจกเดิมโตต้า นะครับ ด้านบนหลังคาไม่มีบุบไม่มียิ้มนะ นะสวยๆผมว่ามีเก็บรายละเอียดของสีมานะฮะ confirm เลยว่ามีการเก็บรายละเอียดของสีมานะครับ กระจกเดิมโตต้านะครับไม่มีเปลี่ยน นะครับมีการเก็บรายละเอียดของสีมาครับพี่นะครับ confirm เลยตรงนี้ไฟหน้าเวกเตอร์ daytime running light นะครับติดปกตินะแล้วก็ด้านล่างสปอตไลท์ครับผมไฟเลี้ยวไฟกระทางติด นะฮะอ่ะดูห้องเครื่องกันหน่อยยาวๆกันไปนะ เอ่อทำสีฝาโปรงมานะครับ confirm ว่ามีการทำสีฝาโปรงมานะครับ รู้สึกว่า เดี๋ยวนะ ถอดฝาถอดฝาทำสีนะครับนี่ชัดเจนนะครับเวลาพี่ดูนะฮะนี่ถ้าเป็นอย่างนี้นะน็อตอย่างนี้นะฮะถอดฝาทำสีมานะครับ แต่ไม่เกี่ยวกับตัวโครงสร้างนะนะฮะแล้วแต่บางที่นะครับบางที่ก็ไม่ได้ถอดแต่บางที่ก็ถอดแต่ถอดก็ไม่เป็นไรนะครับรถไม่ได้ชนนะนะครับแค่เก็บรายละเอียดของสีนะครับสติ๊กเกอร์ยังอยู่ในตำแหน่งเดิมนะครับ เม็ดอาร์คสวยๆนะฮะเส้าหลินสามจุดสามจุดนะฮะผมไม่เรียกว่าเส้าหลินนะฮะ แล้วก็ฝั่งนี้นี่ นะชัดเจนนะฝาถอดนะครับฝาถอดทำสีแค่นั้นเอง กระบอกโช้คดันฝาที่สุดกระบอกนะครับประเก็นฝาสูบฝาวาล์ว ไม่มีน้ำมันไหลเยิ้มนะอ่ะซูมใกล้ๆนี่ชัดๆนะแสงแสงแดดส่องให้ด้วย นะครับไม่มีน้ำมันไหลเยิ้มไม่ซึมนะฮะไม่มีละออง ยางแท่นเครื่องใหญ่ๆพี่นะครับ เม็ดอาร์คสวยๆไม่มีชนนะคันนี้ ปั๊ม เอ บี เอส นะครับ แล้วก็ เอ่อ น้ำเดี๋ยวนะ ถังพักถังพักอยู่นี่ กรองอากาศนะครับแล้วก็แบตเตอรี่นะแบตเตอรี่ลงปียี่สิบสองนะครับเดี๋ยวตรวจสอบให้อีกทีนะครับอาจจะเปลี่ยนใหม่ให้นะฮะเปลี่ยนใหม่ให้ ตัว อี ซี ยู นะครับกล่อง อี ซี ยู กรองอากาศ แผงฟิวส์รีเลย์นะครับห้องเครื่องก็โดยประมาณประมาณนี้พี่นะครับถือว่าสวย คานบนหม้อน้ำเดิมๆนะครับผมถอดดูแล้วนะครับได้สภาพเดิมคานล่างเหมือนกันนะได้สภาพเดิม ตรงฉนวนกันความร้อนนะไม่มีตกท้องช้างนะครับ นี่สวยพี่คันนี้นะครับมีเก็บสีมาบ้างนะฮะเดี๋ยวทางนี้จะเก็บสีให้เพิ่มเติมคิดว่าจะเอี่ยมกว่าเดิมแน่นอนนะฮะนะครับคิดว่าจะเอี่ยมกว่าเดิมแน่นอนนะคันนี้ออกห้างอยู่ประมาณล้านห้าล้านหกผมจำราคาไม่ได้นะครับ พี่ยนต์ขายอยู่ห้าแสนเก้าหมื่นเก้าพันบาทนะนะครับถ้าขายราคานี้ราคาหายไปประมาณหนึ่งล้านฮะราคาหายไปล้านหนึ่งนะครับสำหรับ สองจุดห้า จี นะใครหาอยู่นะครับเบาะส้มนะฮะเดี๋ยวเก็บรายละเอียดให้อีกทีนะครับทั้งภายในแล้วก็ภายนอกนะครับคันนี้รับรองเอี่ยมแน่นอนพี่นะคันสีดำด้วยนะโอ้โหใครหาอยู่จองให้ไวแล้วกันพี่นะจองให้ไวนะครับ นะพี่ได้สภาพนี้เลย นะได้สภาพโครงสร้างเดิมๆแบบนี้นะนะครับอันไหนที่ ขาดตกบกพร่องผมก็แจ้งนะฮะนะผมแจ้งไว้ในเรื่องของสีพวงมาลัยและก็เบาะเดี๋ยวเก็บรายละเอียดให้เพิ่มเติมนะครับยางเป็นปี สองพันยี่สิบสองถ้าจำไม่ผิด ปียี่สิบเอ็ดอ่ะเดี๋ยวเปลี่ยนยางให้ด้วยนะครับเปลี่ยนยางให้ด้วยนะฮะ นี่คันนี้สวยใครชอบน้ำมันล้วนนะหนึ่งร้อยแปดสิบเอ็ดแรงม้าพี่แรงๆกันไปเลยนะครับเดี๋ยวต้องบอกก่อนว่าจะมีโฉมนี้เข้ามาอีก สองสาม คันนะแต่เป็นตัว สองจุดศูนย์ นะครับ สองจุดห้า เข้ามาคันนี้คันเดียวนะนะครับนอกนั้นเดี๋ยวจะเป็น สองจุดศูนย์ หมดเลยนะครับใครหาอยู่จองให้ไวนะพี่นะนะครับหรือทักมาถามผมได้เดี๋ยวให้ดูรูปเพิ่มเติมนะสำหรับตัว สองจุดศูนย์ นะครับนะฮะแล้วก็นอกจากนั้นจะมีอีกอ่าหนึ่งคันที่เป็นสองคันสินะเดี๋ยวสัก คลิปสองคลิปต่อไปนะผมจะลงคันนี้ นะฮะมาแล้วนะล้อมาแล้วนะครับ Honda Accord นะนะครับ สองจุดศูนย์ Hybrid Tech ตรงนี้ตัวท็อปนะ ปี สองพันสิบเก้า นะครับราคา แปดแสนหกหมื่นเก้าพัน บาทใครสนใจทักมาถามมาก่อนเลยคันนี้นะ นะครับแล้วก็คันนี้นี่ คันนี้เพิ่งเข้านะครับ สองจุดศูนย์ เอ้ยไม่ใช่ สองจุดห้า Hybrid นะฮะ Hybrid Premium พี่ตัวนี้ตัวท็อป ของ Camry นะนะครับท็อปของ Camry ปี สิบเก้า นะผมราคาอยู่ เก้าแสนสองหมื่นเก้าพัน บาทนะครับคันนั้นนะ นะสนใจก็ให้ไวแล้วกันนะพี่นะนะครับมาโอเคไว้ประมาณนี้นะครับใครสนใจก็รีบโทรหาผมได้เลยเบอร์โทรมุมทางด้านซ้ายนะครับ ศูนย์ เก้า สาม สอง หก เก้า เก้า แปด เก้า แปด นะครับออกได้ทุกอาชีพนะฮะมาดูรถได้ที่บริษัทเพชรยนต์ซอยศรีไทยหกสิบแปดแยกหนึ่งนะครับมีนบุรีกรุงเทพนะครับโอเคลาไปก่อนนะผมสวัสดีครับ